รายงานสรุปผลการเรียนรู้ตลอดภาคเรียนโดยใช้เครื่องมือพัฒนาทักษะการคิดดิจิทัลบนแอปพลิเคชัน Canva วิชาภูมิศาสตร์ชั้น ม ห้าทับหนึ่ง โดยนักเรียนกลุ่มที่สาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย ภัยแล้งนะคะ คือภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เป็นเวลานานจนก่อให้เกิดความแห้งแล้ง และส่งผลกระทบต่อชุมชนค่ะ สาเหตุของการเกิดภัยแล้งนะคะ มีอยู่สองรูปแบบค่ะ คือโดยธรรมชาติและก็โดยมนุษย์นะคะ โดยธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลค่ะ โดยมนุษย์นะคะ คือการทำลายชั้นโอโซน ผลกระทบของภาวะเรือนกระจก และการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม การตัดไม้ทำลายป่าเป็นต้นค่ะ ผลกระทบด้านสังคมนะคะ ทำให้ประชาชนอดอยากและเกิดการว่างงานค่ะ และทำให้คุณภาพชีวิตของทุกคนแย่ลงและเกิดปัญหาสังคมตามมาค่ะ
ยังได้ระบุว่าประชาชนกว่า หกสิบหก ล้านคนในบริเวณทวีปแอฟริกาต้องเผชิญกับภาวะอดอยากเนื่องมาจากขาดอาหารตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
ผลกระทบด้านเศรษฐกิจนะคะ ทำให้ผลผลิตการเกษตรลดลง และสูญเสียผลผลิตทางปศุสัตว์ ป่าไม้ และการประมง และนอกจากนี้นะคะยังทำให้การอุตสาหกรรมต้องหยุดชะงักลงค่ะ ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติตื้นเขิน และปริมาณน้ำระดับน้ำลดลง เกิดการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำ และทำให้เกิดผลกระทบที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ ส่วนด้านสาธารณสุขนะคะ ทำให้เกิดการขาดสารอาหารและทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆตามมาค่ะ เช่น โรคพิษสุนัขบ้า โรคอุจจาระร่วง โรคผิวหนัง โรคทางเดินหายใจ และโรคติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารค่ะ และยังทำให้เกิดความเครียดหงุดหงิด อ่อนเพลีย เสียสุขภาพจิต และก็เป็นลมแดดด้วยค่ะ แนวทางป้องกันและรับมืออย่างยั่งยืน ด้านการเตรียมการนะคะ จะทำแผนเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ กำหนดจุดแจกจ่ายน้ำและสำรวจตรวจสอบแหล่งน้ำ ภาชนะเก็บกักน้ำ และก็จะทำแผนบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น ห้ามลักขโมยเครื่องสูบน้ำ หรือเครื่องมือการเกษตร และก็ทำแผนดูแลรักษาสุขภาพคนในท้องถิ่น และประสานงานการประปาส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นค่ะ ด้านการเพาะปลูกและดูแลนะคะ จะเป็นการทำแผนและแนวทางการจัดการพืชผลผลิต หรือให้คำแนะนำพืชใช้น้ำน้อยหรือพืชฤดูแล้งค่ะ และก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลคูคลอง และก็สถานที่เก็บกักน้ำให้สะอาดค่ะ รณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดหาภาชนะเก็บกักน้ำให้สะอาด ถูกวิธีถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ ด้านการให้ความช่วยเหลือนะคะ ถ้าประสบเจอภัยแล้งให้ประสานกรมฝนหลวงและการบินการเกษตรค่ะ และก็มีโครงการน้ำสามโครงการนะคะ เช่นโครงการคืนคลองน้ำไหล คืนน้ำใสทั่วประเทศค่ะ เป็นการขุดคูลอกยาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร เจ็ดสิบหก แห่งในต่างจังหวัดค่ะ และก็มีมาตรการกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการใช้น้ำนะคะ เช่นการบริหารทรัพยากรน้ำ การส่งเสริมและการรักษาสิ่งแวดล้อม การชลประทานน้ำ น้ำบาดาล และการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรค่ะ ภูมิภาคต่างๆของโลกนะคะ หนึ่ง เอเชียค่ะ โดยจะยกตัวอย่างในอินเดีย โดยมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสในแต่ละวัน และส่งผลกระทบกว่า สามร้อย ล้านคนค่ะ และในรัฐเตลังคานาอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส และเสียชีวิตล่าสุด หกสิบหก รายค่ะ ในรัฐอานธรประเทศ อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส และเสียชีวิต สี่สิบห้า ราย โดยสาเหตุภัยแล้งในอินเดียมีอิทธิพลมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะ ทำให้ปริมาณน้ำฝนในฤดูมรสุมของอินเดียน้อยสุดในรอบ ห้า ปี ในประเทศจีนระดับน้ำของแม่น้ำแยงซีลดลงจนเห็นพื้นน้ำ และก็ศาลาเจ้าแม่กวนอิมในอู่ฮั่นที่มีชื่อเสียง แม่น้ำแห้งจนเห็นพระพุทธรูปแกะสลักที่จมใต้น้ำ และทะเลสาบโผหยางเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในจีน มีระดับน้ำลดลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หลายพื้นที่ของจีนกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนรุนแรงสูงสุดในรอบ หกสิบ ปี อีกทั้งยังเกิดภัยแล้งหนักในหลายพื้นที่ ส่งผลให้แม่น้ำหลายสายแห้งขอด รวมถึงแม่น้ำแยงซี แม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวจีน
ในทวีปยุโรปนะคะ รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปีค่ะ โดยแม่น้ำโปในประเทศอิตาลีลดต่ำสุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี และก็ประเทศเซอร์เบีย แม่น้ำดานูบลดต่ำสุดจนเห็นซากเรือรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และก็ในประเทศตุรกีมีองศาอยู่ที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียสในแต่ละวัน และในเมืองอิสตันบูล น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุค่ะ ในออสเตรเลีย ภัยแล้งที่เมืองซิดนีย์เมื่อต้นศตวรรษ สองพัน ทำให้ซิดนีย์หาแนวทางในการอนุรักษ์น้ำ โดยทำโปรเจกต์ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็เน้นการใช้น้ำลดลงให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยออกแบบให้สวนสาธารณะเก็บน้ำได้และบำบัดน้ำเสียได้ โดยมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยก็คือเครื่องมือเติมอากาศ ตัวช่วยดักจับมลพิษ ผลลัพธ์ที่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้โดยตรง และก็ยังมีน้ำเพียงพอที่จะหมุนเวียนได้ ในอเมริกาเหนือ ประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอกับภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งพันสองร้อย ปี และเมืองที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักคือลอสแอนเจลิส เดือนมกรามีฝนตกเพียงแค่ สองจุดห้า มิลลิเมตร และในทะเลสาบมิดในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในรัฐเนวาดาและแอริโซนาลดต่ำสุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี และคาดว่ามีโอกาสถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเจอภัยแล้งติดต่อกันอีก สิบ ปี ในอเมริกาใต้แม่น้ำปารานามีระดับน้ำลดต่ำลงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา และก็แม่น้ำปารานามีความสำคัญกับทวีปอเมริกามาก เพราะใช้คมนาคมและทำการประมง แล้วยังเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงประชากรมากกว่า สี่สิบ ล้านคน สาเหตุที่ทำให้แม่น้ำลดลง เพราะว่าปริมาณน้ำฝนในประเทศบราซิลทางตอนใต้ มีฝนตกต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเป็นปีที่สาม จากปกติเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เหลือเพียง หกพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น ในทวีปแอฟริกาประเทศเคนยารุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี โดยประชากรขาดแคลนอาหารและก็ปศุสัตว์ล้มตาย โดยม้าลายสายพันธุ์เกรวี่ตายกว่า หกสิบ ตัวใน สาม เดือน และช้างป่าตายมากกว่าปกติ ยี่สิบห้า เท่า และในประเทศโซมาเลียฝนแล้งติดต่อกัน ห้ารอบ คนมากกว่า เจ็ด ล้านคนขาดแคลนสารอาหาร และก็มีเด็ก ห้าแสน กว่าคนเสี่ยงเสียชีวิตนอกจากขาดแคลนสารอาหาร และก็มีผู้อพยพหนีภัยแล้งมากกว่า สามจุดแปด ล้านคน
โดยเฉพาะในเอธิโอเปีย โซมาเลีย จิบูติ และเคนยา ซึ่งตั้งอยู่แถบแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เรียกกันว่า
ในประเทศไทยภาคเหนือมี ห้า จังหวัดเสี่ยงน้ำแล้ง คือ พะเยา ลำปาง แพร่ กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ และมีเสี่ยงพื้นที่แล้งรวม สิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อำเภอ เป็น หนึ่งพันเก้าสิบหก ตำบล รวมเป็น ห้า ล้านกว่าเนื้อที่ไร่ และในภาคตะวันออกเสี่ยงน้ำแล้งมีอยู่ เจ็ด จังหวัด คือ จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง และสระแก้ว โดยมีเสี่ยงพื้นที่แล้ง เจ็ด จังหวัด สี่สิบแปด อำเภอ สองร้อยสี่สิบสี่ ตำบล คิดเป็น เก้าแสน กว่าเนื้อที่ไร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสี่ยงน้ำแล้งกว่า เจ็ด จังหวัด คือ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุดรธานี บุรีรัมย์ หนองบัวลำภู และก็เสี่ยงพื้นที่แห้งแล้งประมาณ ยี่สิบ จังหวัด สามร้อยยี่สิบ อำเภอ สองพันสามร้อยยี่สิบหก ตำบล รวมเป็น หก ล้านกว่าเนื้อที่ไร่ ในภาคกลางเสี่ยงน้ำแล้ง เก้า จังหวัด คือ กาญจนบุรี ชัยนาท นครนายก นนทบุรี เพชรบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี และมีพื้นที่เสี่ยงแห้งแล้งกว่า สิบ จังหวัด เจ็ดสิบสอง อำเภอ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ตำบล คิดเป็นพื้นที่ หนึ่ง ล้านกว่าเนื้อที่ไร่ ภาคตะวันตกเสี่ยงน้ำแล้ง หนึ่ง จังหวัดคือ ประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้เสี่ยงน้ำแล้ง หก จังหวัด คือ สุราษฎร์ธานี ชุมพร พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช และก็ภูเก็ต และก็มีพื้นที่เสี่ยงแล้งคือ สิบสอง จังหวัด แปดสิบแปด อำเภอ สามร้อยเจ็ด ตำบล รวมเป็น แปดหมื่น กว่าเนื้อที่ไร่